โอ้โห นี่เรา สวัสดีครับผมสวัสดีเป็นทางการนะผมวันนี้เราจะมาทำ ผัดกวางตุ้งหมูยอนะผมเราลืมไปวันนี้เป็นคิวของปลาร้านะวันนี้เรารับคิวนะครับขายซอสผัดนะซอสผัดคนละสิบเก้าบาทนะเราจะมาทำเนี่ยผัดกวางตุ้งง่ายๆเลยโดยใช้ซอสผัดขวดเดียวครับขวดละสิบเก้าบาทนะตัวนี้มีซอสน้ำมันหอยน้ำมันหอยจบครบในขวดเดียวแล้วที่เหลือก็แค่วัตถุดิบนะครับมีกวางตุ้งหนึ่งกรัม หมูยอหนึ่งมัด พริกแดงจินดาตำกับกระเทียมครับผมนี้ผมผัดกะเพราลูกผัดผักนะเนี่ย แล้วก็น้ำมันพืชนะครับผม แหม เพื่อการเสียนาฬิกาเราจะเริ่มผัดกันเลย ง่ายๆนะครับผมเมนูง่ายๆเลยเนี่ยโอ้โหกวางตุ้งเนี่ยกรัมละห้าบาทหมูยอสิบบาท ซอสผัดขวดโลสิบเก้าแต่ผัดนึงขอโทษยี่สิบกระแทะ
ฮะ
นี่ขาดไม่ได้เลยน้ำเปล่านะกันกระทะไหม้ครับผม อ่า ธรรมดา เหมือนจะโดนพัดลมนะ อ๋อ น้ำนี่เอง แปลกนะน้ำอยู่บนหัวเตาแก๊สไม่ยอมแห้งนะทั้งที่มันร้อน งงไหม อ้าวไม่โทษไม่มีใครงงครับผม
ไม่งง
ไม่งงไม่งง ขั้นแรกแล้วเรามาใส่น้ำมันสกัดจากพืชก่อนเลย ตัว ง่ายๆ ผัดไปใส่ไปเลยใส่แล้วไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะผมเดี๋ยวมันก็ร้อน มันวันนี้มันร้อนแน่นอนอยู่แล้ว นี่เลยใส่พริกเลยโอ้โห มีใบกะเพราจบเลยนะครับผมเนี่ย ที่นี่เขากินเผ็ดจนชินแล้วครับผม
จริงหรือ
กินยังไม่รู้สึกรู้สาแล้ว นี่ครับผมใส่พริกเข้าไปผัดให้หอม
ผัดกะเพราผัดกวางตุ้ง
เออใช่ใช่
ผัดกะเพรากวางตุ้งอย่างเงี้ย
ผัดพริกกวางตุ้งดีกว่า
เออ
โอ้ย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  แล้วก็ใส่หมูยอโอ้ยหมูยออันนี้มาจากอุบลเลยนะ
แต่หมูเย่
ของแท้มาเลยเนี่ย import มาเลย เราก็ลืมวันนี้มันคิวน้ำปลาร้าไงเราโอ้โหจัดคิวผิดนะผม ขออภัยนะผมหลายคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอว่าเขาจะทำอะไรกินกับปลาร้านะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จัดให้ครับผม นะครับเราก็ใส่ซอสผัดเลย แล้วก็เอากะเพรามาใส่จบเลยนะครับผม เสียดายเอาให้หมดเลย ผัดง่ายๆครับอร่อยก็อร่อยแค่นี้แหละ
แหมเป็นไง
โอ้ย ของมันอร่อยจริงๆครับ กะเพราอยู่ไหนเนี่ย เอามาจบเลยดีกว่ามั้ย กะเพรารับจบเลยใส่น้ำหน่อยนึงนะ การกระทะใหม่เราก็จะใส่ผักแล้ว นี่ครับผมเราใส่ผักเลย เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา ผักก็มีน้ำ นี่ครับแค่นี้เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆ โอ้โหใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยนะผม
พอสุกแล้วกินได้
โอเคฮะ
อืมเฟี้ยว
แต่กวางกวางตุ้งดิบกินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยมากเลยนะ นี่นะครับผมกลายเป็นหมูยอหลงในดงวันนี้แล้วนะ
อืม
ถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับคนชอบทานผักเนาะ
เดี๋ยวก็หด
เออมันก็หดมันแข็งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่
พอน้ำมันออกมันก็หดแล้ว
ใช่แล้วครับ
เออ ตอนนี้รอน้ำมันออกก่อน มันยังไม่หดที กระทะ กินกันทั้งโรงงานเลยมั้ง
ไม่เหลือเดี๋ยวค่อยดูดิ
ไม่เหลือใช่ไหม
หดแล้วเนี่ยเริ่มหายแล้ว
หายแล้วเริ่มหายแล้วเห็นไหมน้องทรายเห็นไหมบอกว่าพอน้ำออกมันก็หดแล้วเห็นไหม ไม่เชื่อพี่เออ ทรายบอกคุณไม่เชื่อได้ไงวะ มันมีทฤษฎีเขายืนยันมาแล้วมีคนทดลองแล้วน้องทราย นี่นะครับซอสผักของเรานะขวดละหกสิบเก้าบาทนะผม นี่ผัดกระทะอย่างนี้เลยอร่อยอร่อยเลยครับผม นี่นะ พอผักสุกแล้วก็ตักให้ได้ละ หิวอ่ะ โอ้โห
เป็นไง เมื่อกี้ปูปู
ตอนเป็นอาหารนะครับผมได้กินบ่อยมากเลยกวางตุ้งเนี่ยบอกตรง กวางตุ้งผัดนะครับผม ตักมาจานหนึ่งใหญ่ๆนะมีหมูประมาณสองตอนที่เหลือผักล้วนๆ กินวงละสี่คน
ผมไม่รู้ครับผมไม่เคยเป็นทหาร
ใช่ไหม
จบ
น้องชายอยากมีผัวเป็นทหารนะ
มีไปแล้ว
เอาผัวเป็นแล้วเหรอ
เอามีหัวแล้วเหรอ
อ๋อตายหายแล้ว นี่นะครับผม ซอสตามสั่งนะขวดละหกสิบเก้าบาทนะผมใครกินก็อร่อยใครทำก็อร่อยเนาะนี่เลยนะครับผมในขวดเนี้ยจบแล้วมีซอสหอยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสต่างๆนานาผมใส่แค่ อ่ากระทะเล็กช้อนโต๊ะเดียวนะผมนี่กระทะใหญ่ผมใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะผมตวงหนึ่งตะหลิวประมาณสามช้อนโต๊ะนะผมผมคำนวณมาแล้วนะครับผม
คำนวณคำนวณ
โอ้เงียบโอเคจบ เนี่ยพอผักสุกก็จบแล้วเนี่ย แล้วกวางตุ้งมันจะออกหวานๆเนี่ยนะ สุกแล้วเดี๋ยวมันจะเละเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะ
นะ
ที่เราเตรียมการไว้ นี่ปึ๊บ ตรงนี้หมดนี่ ทิ้งเหรอทิ้ง นี่มาตักใส่พยัญชนะกันเลย โอ้โหกวางตุ้งหอม ผัดใส่หมูสามชั้นอร่อยมากเลยว่ะกวางตุ้ง กินกับน้ำพริกน้ำปลานะ สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกอ่ะเฮ้ยไปมาไปมาหมูยอมันเยอะกว่ากวางตุ้งได้ไงวะ
หมูหลงในดงหมู
อืม นี่เป็น
นี่กวางตุ้งหลงในดงหมูยอ
ใช่ นี่เสร็จแล้วครับผม ซอสผัดตามสั่งของเราขวดละสิบเก้าบาทนะผมนี่เลย ส่งฟรีทั้งเดือนเลยนะครับผมเนี่ยใครสนใจทำกินตามได้เมนูผัดนะครับ ผัดต่างๆนานาเลยขวดละสิบเก้าจบเลยขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มนะผมใส่น้ำเปล่าจบครับผม วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับลาไปก่อนบ๊ายบาย see you again นะครับผม